สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้า ที่จังหวัด ปทุมธานีนะครับ อยู่ที่ หนองเสือนะครับคลอง 5นะครับ ก็เป็นงานขุดบ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ดินขึ้นมาทำโคก นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อมนะครับ รอบพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งคันล้อมที่ตรงนี้นะครับ เราทำความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตร 20นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเมตร 20นะครับ เพราะว่าตอนนี้ พื้นดินเดิมเนี่ยนะครับ กับพื้น ลาดยางเนี่ยนะครับ มันต่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็ต้องการให้มันสูงกว่าถนนลาดยางหน่อยหนึ่งประมาณสัก 20 เซนนะครับ ซึ่ง อันนี้เราก็ทำไว้ประมาณเมตร 20นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ ที่เราจะต้องขุดเพื่อเอาดินขึ้นมาทำโคกตรงนี้นะครับ โคกพวกนี้ก็จะสูงเมตร 20ทั้งหมด นะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งคลองไส้ไก่ตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ความลึกของคลองไส้ไก่อยู่ที่ประมาณเมตร 50นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ เราขุดคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็นคันล้อม นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังขุดบ่อกันอยู่นะครับ ก็จะเริ่มทำการขุดบ่อลูกนี้นะครับ เพื่อถอยดินมาถมทำโคก นะครับ ก็ วันนี้เราก็เข้ามาอัปเดตหน้างานนะครับ เพื่อ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ เราก็จะบินโดรนนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับ จะเป็นทางเข้าไปสู่พื้นที่โคกข้างในนี้นะครับ ก็เป็นถนนนะครับ กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ เพื่อเชื่อมกับถนนลาดยางตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะวางท่อก็ได้นะครับ ไม่วางท่อก็ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำมันเชื่อมถึงกันหมดนะครับ เว้นแต่ว่าถ้าเราอยากให้น้ำมันเนี่ยนะครับ ไหลนะครับ สามารถที่จะไหลวนนะครับ เขาเรียกว่าให้น้ำมันวนถึงกันได้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะฝังท่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าว่าเขาอยากจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับสำหรับผมนะครับ ฝังก็ได้ไม่ฝังก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเชื่อมกันหมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบ่อน้ำกับร่องน้ำเนี่ยมันเชื่อมถึงกันอยู่นะครับ เรามีการฉีดสีนะครับ เพื่อที่จะให้คนขับรู้ระดับความสูง นะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีที่เราพ่นไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวความสูงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องถมอีกนะครับ แล้วก็ดินมันเป็นดินเหนียวด้วยนะครับ พอเวลา ตักใส่10 ล้อมาเนี่ย มันจะติดกระบะดำนะครับ ก็ขั้นตอนการทำงานก็จะล่าช้านิดนึงนะครับ อันนี้นะครับมันจะติดอยู่ในกระบะดำนะครับ ก็ต้องคอย ใช้บุ้งกี่เนี่ยนะครับ คูดมันออกมานะครับ แล้วก็ พอเวลาถมไปแล้วเนี่ยนะครับมันใช้รถไถดันไม่ได้นะครับดินแบบนี้นะครับมันต้องใช้แมคโครอย่างเดียวนะครับก็จะต้องใช้แมคโครเนี่ยนะครับดึงดินนะครับเพื่อที่จะปรับตั้งระดับความสูงให้มันได้นะครับเพราะว่าพอเวลาแมคโครย่ำไปเนี่ยมันหายหมดเลยนะครับความสูงเนี่ยมันจะต้องอยู่ประมาณ ตัวขอบใบแท็กนะครับหรือว่าขอบล้อมรถแมคโครนะครับแต่ว่าดินตอนนี้ยังไม่ได้นะครับจะต้องสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็องศา slope นะครับเราค่อนข้างที่จะทำนอนนิดหนึ่งนะครับไม่ให้มันชันมากนะครับแล้วก็ชานในบ่อน้ำเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ พอเวลามันแห้งแล้วมันตกสะเก็ดนะครับมันจะ เขาเรียกว่ามันจะพังได้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าที่ข้างๆนะครับที่ข้างๆที่ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาพังไปแล้วนะครับเขาพังไปแล้วแล้วก็เขาขุดลึกประมาณ3เมตรนะครับโดยที่เขาไม่ได้ทำตะพักแบบเรานะครับเราเนี่ยจะมีตะพักแล้วก็ค่อยลึกอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ของเขาเนี่ยเขาลึกทีเดียวชั้นเดียวลึกทีเดียวเลย3เมตรนะครับเขาก็จะเป็นแบบนั้น นะครับพังไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่อยากเข้าไปถ่ายนะครับแล้วก็อย่างเขาก็ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ว่าผมเห็นแล้วแหละว่าตอนที่มาดูงานนะครับผมเห็นแล้วว่ามันพังแล้วก็พวกชานพักพวกเบิร์มอะไรพวกนี้นะครับเขาทำไว้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ พอเวลามันแคบมากๆแล้ว ดินเนี่ยเวลามันเราเอาดินมาทำคันล้อมใช่ไหมครับมันจะมีน้ำหนักนะครับพอมันมีน้ำหนักมากๆเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่ตรงนี้ นะครับจะไปได้นะครับจะพังได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เว้นให้มันกว้างนะครับเนี่ยนะครับคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีชานพักนะครับซึ่งจริงๆเขาก็ทำนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำเขาก็ทำแต่ว่าเขาทำไว้ค่อนข้างเล็กนะครับเพื่อ ผมเข้าใจเหตุผลนะครับบางคนเนี่ยอยากได้แต่พักเล็กเพราะอะไรเพราะต้องการให้มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดินที่เราถมเนี่ยเยอะนะครับแต่มันก็แลกมาด้วยกับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันพังขึ้นมานะครับมันก็จะแลกมากับสิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านใดที่มีโครงการนะครับที่อยากจะขุดนะครับก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราทำค่อนข้างที่จะนอนนะครับเพราะว่าผมก็บอกคนขับแล้วนะครับว่ามันมีดินที่สไลด์พังให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเราก็ทำให้มัน ได้มาตรฐานได้แข็งแรงนะครับซึ่งคนขับเขาก็รับทราบนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะขุดเป็นบ่อนะครับเพื่อนำดินนะครับไปถมแล้วก็ องศา slope อะไรต่างๆเนี่ยก็จะนอนนะครับจะสังเกตได้เลยเนี่ยนะครับพวกนี้จะนอนมากนะครับเราใช้เป็นมุ้งกี่กวาดเลนนะครับเป็นมุ้งกี่เฉพาะนะครับขุดเข้ามานะครับดึงเข้ามาหาตัวแล้วก็เราสามารถตั้งองศาของเราได้นะครับอยากให้มันนอนเท่าไหร่เท่าไหร่เราตั้งเองของเราได้เลยนะครับโดยการคำนวณจากพื้นที่ตรงนี้ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยก็เป็นคันอย่างที่ผมบอกนะครับกว้าง2เมตรนะครับส่วนข้างในก็เป็นโคกปลูกบ้านข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้ทีมงานนะครับได้อัปเดตทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีก 2 วันนะครับ ผมก็จะเข้ามาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งรูปให้ลูกค้าได้ดูนะครับเผื่อบางทีลูกค้า ไม่ได้เข้ามาดูหน้างานตลอด แล้วอยากจะเห็นความคืบหน้านะครับ เราก็จะมีอัปเดตให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัดนะครับปทุมธานีอยุธยานะครับ นครนายกนะครับ บุรีรัมย์นะครับ สุพรรณบุรีนะครับ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐมนะครับ ก็เข้าไปติดตามผลงานต่างๆของเราได้นะครับ ที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแบ็คโฮแล้วก็คลิปใน YouTube นะครับ เราก็จะลงคลิปแทบจะวันเว้นวันนะครับ ก็เข้าไปติดตามผลงานของเราได้ตลอดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.